ตอนนี้อยู่ที่อำเภอนาแห้วนะครับกำลังจะขึ้นไปภูข้างบนเป็นทางขึ้นภูนะครับซึ่งไม่สามารถจะใช้รถยนต์ขึ้นไปได้นะฮะจะต้องเป็นรถอีแต๊กที่ของ เอ่อที่นี่นะครับเขาลงมารับ นี่จะมีป้ายเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ทางก็จะประมาณนี้ สัมภาระก็เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของกินซะส่วนใหญ่ด้านบนชื่อว่าภูค้อน้อยนะครับต้องใช้รถแบบนี้ขึ้นไป เดี๋ยวคุณลุงเขาจะขึ้นไปส่งนะครับ ทางขึ้นนะครับจะใช้รถอีแต๊กแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปบนภู ค้อน้อย ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆก็ทางเริ่มดีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ชัน อ๋อดีแป๊บเดียวเละอีกแล้ว เสียงเครื่องรถอีแต๊กก็จะดังหน่อยนะครับขึ้นมา แต่ก็ ก็จะขับขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่ได้เร็วมากนะครับ เป้าหมายของเราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางขึ้นมา ประมาณสักสิบกว่านาที นี่คือ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็จะทุ่มแล้วบรรยากาศช่วงเช้าเนี่ย น่าจะสวยเพราะว่าดูจากรีวิวแล้วมีหมอกมีอะไรเยอะเลยนะครับ ทางก็ชันมากๆเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาถึงก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมกินข้าวกันก่อนนะครับ
หมดล้างก่อน
อันนี้เมนูอาหารมื้อค่ำนะครับ
ค่อยๆแช่แช่เราก็ได้เขาบอกค่อยๆแช่อย่าไปแช่ทั้งหมดเพราะว่ามันจะมันจะเป็นปึกเวลาผมแช่ผมก็แช่
มันจะไอ้นี่นะ แหนมเนืองแหนมเนือง
จุ่มจะกินก็จุ่มเอา อีกอันนะทุกคน
ที่พักด้านบนจะใช้ระบบไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์ มาไงเนี่ยฮะมาไง ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกตอนนี้ปวดท้องแล้วจะต้องลองพยายามนั่งดู บ้านพักอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัดสินใจนอนหน้าห้องนะครับ ก็ ค่อนข้างหนาวแล้วก็ ก็จะมีเสียงแบบแมลงตลอดนะครับ เสียงเสียง นกเสียงอะไรเงี้ยตลอดนะฮะเสียง เสียงจิ้งหรีดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง เกือบเกือบจะครึ่งแล้วครับ ก็อากาศประมาณสิบสี่องศานะครับ ก็ค่อนข้างเย็น คืนก็นอนตรงนี้เลย นอนด้านหน้านะครับ อ่านี่ครับ ลุกตื่นขึ้นมาจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ตื่นมาอยู่ที่อากาศประมาณสักสิบสี่องศา นี่ก็คือบรรยากาศที่นอนเมื่อคืนนะครับ ตัดสินใจมานอนด้านนอกบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว
แสงขึ้นอีกนิดนึงจะสวยอย่าล่วงอะมึง
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ
พุทธมายุ ที่เสด็จอยู่ใน คีรีและป่ากวาง พวกห่มหวยและห้าวเขา ทั้งแนว
ตอนนี้กำลังจะเดินตามขึ้นไปอีกประมาณหกร้อยเมตรนะครับ จะไปดูหัวพญานาคนะครับ ก็ผู้ใหญ่เขาจะนำทางเดินขึ้นไปนะครับ เดินเข้าไปในป่า ทางก็เป็นทางชันๆขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบเดินยากอะไร ก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะลองไปดูว่า หัวพญานาคที่ ที่นี่ฮะที่ ที่ผู้ใหญ่เขาบอกมาเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหมือนมากไหมนะครับเดี๋ยวลองลองไปดู ครับ นี่จะเป็นบริเวณหัวพญานาคนะครับ ที่ เดินขึ้นมาจากด้านบนที่พักประมาณสักหกร้อยเมตรนะครับ โอ้ยครับมาครับ
เดี๋ยวไปบวชไปบวชตรงหัวนั่นนะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ครับ
ตรงนี้จะเหมือนลำตัวพญานาคนะฮะ รูปรูปร่างหินจะเป็นแบบ เหมือนเกล็ดนะครับ
เอาไปไหนต่อ อ๋อโอเคโอเค
โอ้นี่จะเป็นบริเวณหัวนะครับ แล้วก็
อ่าได้ได้
ใต้ท้องนี่เหมือนลำตัว
เออ ไอ เจ้าจะไปไหนนะตอนบ่ายเหรอ
เลยจากบริเวณถ้ำก็ยังเดินต่อไปได้นะ เขาทำพิธีบวชป่าอยู่นะครับ ก็ จะมีหัวพญานาคอีกหัวนึง
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ล้มไม่ล้ม
<laughs> และเดินต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจอหัวสุดท้ายนะ จะเหมือนมากๆเลยนะฮะ เหมือนหัวงูมากๆเลยนะครับ ที่อยู่ด้านข้างกัน อันนี้จะเป็นเหมือนหัวเต่านะครับผม
ข้างหลังจะเป็นหัวเต่า
ซึ่งหัวด้านบนนี้นะฮะ จะมีชาวบ้านแถวๆนี้นำบายสีมาไหว้ทุกๆวันพระเลยนะครับ
ในอำเภออะไร อ๋อเพิ่นเปิดฟ้า
เป็นตอนขาลงนะครับ นั่งหน้าด้วย <laughs> จะดูหวาดเสียวกว่าขาขึ้น ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินทางลงไปเพื่อจะเอารถนะครับ รถก็จะจอดอยู่กับบ้านคุณลุงที่ขับรถขึ้นมาส่งเรานั่นแหละครับ